สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนะที่จะสู่เกม Roblox นะครับนะมี map คุณภาพนะครับหนึ่ง map ที่มาแนะนำนะ ไม่แนะนำหรือว่าแนะนำไม่รู้นะครับ แต่ก็ใครอยากเล่นนะ ก็ชื่อ map ว่า Free Fire ใช่ครับ นี่ฮะน้ำปกอย่างคุ้นคุ้นเลยฮะคุ้นตามาก ดูซิว่าเกม Free Fire ใน Roblox มันจะเป็นยังไงเนี่ย dislike โอ้โห มากกว่าไลค์ด้วย ดูซิว่ามันจะแย่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปอยู่ไปดูกันเลยฮะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยให้เราทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เข้ามาปุ๊บ เฮ้ย map มันคุ้นๆหรือเปล่าหรือว่าอยู่ใน อยู่ตรงกลางทะเลทรายนะครับ เก็บปืนได้นะครับ อย่างวะเนี่ย ซึกซูมได้นะครับ มีปืนพก เขาให้ donate ด้วยเหรอ มี donate สามสิบนะ ซึ่งกูไม่ donate แน่นอน เสียงปืน อ๋อ อ๋อมีเสียง ปืนเป็นปืนปล่อยเพลง แบบ Free Fire เฮีย สุดจะทนจริง ยิงไม่โดนด้วยต้องยิงปืนพกใส่แล้ว โอ้โห ย้ำนี่คือ map Free Fire นะครับเอ้ยเฮ้ยใครยิงกู ฝั่งนี้ เออ โดนยิงไปหนึ่ง เอ้ย ยิงไม่โดนวะ เออ สู้ปืนกูได้เปล่า เล็งนี่แหละ อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน เข้าไปข้างในแล้ว ไปเข้าไปเข้าไปข้างในแล้ว อีนี่ โอ้โห Free Fire ของจริงเลยนะ Free Fire เกม Roblox สุขสมจริงนะครับ map สุขสมจริงนะครับ นี่มัน Free Fire เวอร์ชันใหม่นี่ว่า เย็ดเค นะครับ จะเล็งตรงนู้นนะฮะ โดนด้วยอ่ะ ตายด้วย โอ้โห นะครับ map คุณภาพอย่างงี้ ต้องอุดหนุนซะหน่อย รอเล่น ตายไปซะมึงอ่ะ อืม อันนี้ไม่รู้ อืม ตายไม่ตายฮะ โอ้โห อันนี้ใคร อ๋อ เอ็น พี ซี เฮ้ย อะไร อะไร เออ แตกซะ reload ด้วยด้วย What โอ้โห ตาย respawn ภายในสี่วินาที สาม สอง หนึ่ง โห ปืนนั้น โห ปืนดีด้วยเฮ้ยหายไปกับตาเลย map Free Fire นะฮะ ต้องย้ำนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ map พับจี ไม่ใช่ map Battle Royale นะครับ เข้ามาปุ๊บ ไอ้เหี้ยให้กูยิงเลยนะ ให้แบบยิงใส่คนเลยนะ นี่ไง ปืนที่ผมชอบที่สุด อืม อืม ใช้ปืนเป็นเปล่า ใช้ปืนเป็นเปล่า ฮะ ปืนเนี้ยใช้เป็นเปล่า ใช้เป็นเปล่าฮะ แตกไปซะ เฮ้ย ไม่ตาย ตายยากเหมือนกันนะ เฮ้ย คนนี้ตายยากอยู่นะ ใช้แฮกปะเนี่ย เออ ตายไปซะ ยิงกี่ทีวะนั่นน่ะ ปืนนี้จริงไม่ต้อง reload กันเลยนะ เฮ้ย มันมีคนอยู่ข้างบน มี spy เหรอ spy เหรอ แตก แตกไปซะ นี่มัน Free Fire เวอร์ชัน Roblox นี่หว่า เวอร์ชันสุขสมจริงนะครับ นี่ฮะ ขึ้นมาซ่อนได้แต่โอ้โห เกมสมจริงมาก นี่ฮะ ตายด้วย โอ้โห เนี่ย map เกมนี้สุขสมจริง เอ้ย โอ้โห อะไรวะ ใครอยากเล่นนะฮะ ลิงก์ด้านล่างนะครับ อืม ใครอยากจะเล่นก็เล่นนะฮะ ใครที่ไม่เล่นก็ map ยิงกัน map ยิงกันสุขสมจริง อืม ปืนเมื่อกี้อยู่ไหน นี่ เก็บไปได้แล้ว โอเค เก็บได้อยู่ มันน่าจะ respawn เนาะ นี่ เฮ้ย เอาไม่ออกไปได้ เอาออกทางนู้นเหรอ map นี้นะครับ พอๆเกม Free Fire เลยก็คือ กระโปงเหมือนกันนะครับผม ไม่มีอะไรนะครับ อืม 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 เฮ้ยยิงไม่โดนวะ เฮ้ย ใช้แฮกปะเนี่ย ใช้ปืนพก ตอบโต้ ยิง เฮ้ย อะไร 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 จะตอบโต้ด้วยเหรอ จะตอบโต้เหรอ สู้ปืนเพลงกูได้เปล่า ยิงไปเป็นเพลงอะ สู้ได้เปล่า อือหือ แบบนี้น่าจะไม่มีอะไรเนอะ สำรวจแมปดูกันนะ แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกันนะ อยู่แถว เอ่อ ทะเลทรายนะฮะ นะครับ อยู่แบบอาหรับแบบนี้ ใช่ฮะ ตะวันออกกลางนั่นแหละนะครับ แถวตะวันออกกลาง อืม ไอ้เคียนี่อีกแล้ว ไอ้เคียนี่อีกแล้ว อะไร โอ้โห เกมบันเทิงสุดสมจริงนะครับ นะฮะ โอเค ปิดคลิปตรงนี้เนาะ โอเค นะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเกมนี้ก็มีประมาณนี้แหละเนาะ นะครับ ยิงๆนะครับ ยิงๆอย่างเดียวก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ เนี่ย มีบ้านให้หลบนะครับ จากกระสุนก็แค่เนี้ยนะครับ ก็เหมือนเกม เอ พี เอส ทั่วไปนะครับ จะ เอ พี เอส First Third Person นะครับ นะฮะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะดูคลิปเก่าๆก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างก็ท้ายคลิปก็จะมีคลิปเก่าให้ดูนะครับ แล้วก็ใครอยากจะเข้า Discord ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ Discord ตอนนี้ก็ยังเงียบเหงาอยู่นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ